สวัสดีค่ะ บทนี้นะคะเป็นคำศัพท์ท้ายบท บทที่หนึ่งสระอานะคะ เราจะมาฝึกสะอ่านสะกดคำไปพร้อมๆกันนะคะ กอากา มออามา กามา กออากา มออามา กามา ทออาทา ยออายา ทายา ทออาทา ยออายา ทายา มออามา หออาหา มาหา มออามา หออาหา มาหา ฝออาฝา กออากา ฝากา ฝออาฝา กออากา ฝากา ยออายา ชออาชา ยาชา ยออายา ชออาชา ยาชา มออามา นออานา มานา มออามา นออานา มานา หออาหา ตออาตา หาตา หออาหา ตออาตา หาตา ขออาขา กออากา ขากา ขออาขา กออากา ขากา ตออาตา มออามา ตามา ตออาตา มออามา ตามา ลออาลา มออามา ลามา ลออาลา มออามา ลามา คออาคา ถออาถา คาถา คออาคา ถออาถา คาถา รออารา คออาคา ราคา รออารา คออาคา ราคา ดออาดา รออารา ดารา ดออาดา รออารา ดารา รออารา ชออาชา ราชา รออารา ชออาชา ราชา พออาภา มออามา พามา พออาภา มออามา พามา ขออาขา ตออาตา ขาตา ขออาขา ตออาตา ขาตา ให้นักเรียนไปฝึกอ่านและสะกดให้คล่องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แม่มีผู้ติดตามเพิ่มหรือยัง